เชื่อว่าหลายคนอยู่ระหว่างการเตรียมตัวนะครับที่จะเดินทางไปเคาน์ดาวน์ตามจุดต่างๆครับแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงก็ประเมินบอกว่าตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นวันนี้แหละครับก็จะมีคนไปรวมตัวกันในสถานที่สำคัญสำคัญที่มีการจัดงานเคาน์ดาวน์แต่ต้องไม่ลืมมาตรฐานในการดูแลความปลอดภัยครับโดยเฉพาะคนที่จะข้ามเรือข้ามโป๊ะเดินทางด้วยรถอะไรก็แล้วแต่ต้องดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับย้ำเตือนคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกระทรวงคมนาคมก็ประกาศนะครับห้ามยืนบนโป๊ะเทียบเรือโดยเฉพาะท่าเทียบเรือแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าสาทรท่าไอคอนสยามท่าเรือสี่พระยาเพื่อความปลอดภัยแล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องของการเดินเรือการใช้เรือรวมถึงอุปกรณ์ประจำเรือให้มีความปลอดภัยครับมีทั้งชูชีพอุปกรณ์ช่วยชีวิตต้องครบแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าใครจะข้ามเรือหรือว่าข้ามโป๊ะเนี่ยดูหน่อยนะฮะว่าถ้าคนแน่นๆเนี่ยดูแลตัวเองไม่ควรจะไปยืนในจุดนั้นส่วนการเดินทางทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ที บี ทีเอสแล้วก็ Airport Link ก็ให้บริการคืนนี้ก็คือคืนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับจนถึงเวลาตีสองของวันที่หนึ่งมกราคมเลย
อ่าเป็นไงคะ เออ ค่ะ
ก็จะยกเว้นบริการที่จอดรถแล้วก็ขยายเวลาให้บริการอาคารและลานจอดรถของ
อันนี้ดีมาก
เอ็ม อาร์ ที ตั้งแต่ตีห้าเลยของอาวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยของวันนี้ฮะเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะไปเคาน์ดาวน์ทุกจุดเขามีพื้นที่ในการอำนวยความสะดวกไว้
วันนี้วันนี้ ค่ะ เออก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะคะ ได้เดินทางไปเคาน์ดาวน์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ทางผบตรเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจความเรียบร้อยที่กรุงเทพจะไปจุดที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไอคอนสยามด้วยนะคะ เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติคืนนี้รับรองสนุกแล้วก็ปลอดภัยแน่ๆค่ะ
ใช่ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ